เฉลยโจทย์ของไหลข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ใน part ความแรงดันนะครับ ใน part ของแรงดันนะครับ ดูโจทย์กันเลยนะครับ ข้อ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ถังสี่เหลี่ยมมีพื้นที่ก้นถังเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ตามรูปเลยนะครับ กว้างยาวเท่ากันนะครับ แต่ความสูงเป็น สอง เท่านะครับ ก็คือเป็น สอง เอ นะครับ ตามโจทย์เลยนะครับ ทีนี้นะครับ โจทย์บอกว่าอ๋อบรรจุของเหลวสูง สอง เท่าเป็นความกว้างของของความกว้างของก้นถังก็ตามนี้เลยนะครับ ถ้าแรงดันของถ้าแรงดันของเหลวต่อก้นถังเป็น สี่ร้อย นะครับ แรงดันแรงดันที่ก้นถังคือ สี่ร้อย แรงดันก้นถังตรงนี้นะครับ F กอไก่นะครับ F กอไก่คือ สี่ร้อย นะครับ ค่าคือ สี่ร้อย จงหาแรงที่ของเหลวกระทำต่อด้านข้างของถังก็คือเราจะให้เป็น F ขอไข่ตรงนี้นะครับกอไก่คือก้นถัง ขอไข่คือด้านข้างของถัง ในลักษณะนี้เป็นโจทย์ลักษณะเชิงเปรียบเทียบนะครับ โอเคนะครับ <coughs> เราก็จะได้ว่านะครับ แน่นอนตามสูตรก็คือ F จะต้องเท่ากับ P คูณ A ถ้าเป็น F อ้าว F ก้นถังก่อนนะครับ เราคิด F ก้นถังก่อนละกันนะครับ F ก้นถังจะต้องเท่ากับแรงดันความดันที่ก้นถังก็คือ rho จี เอช แล้วก็คูณ A นะครับ เราจะได้ว่า rho จี เอช คูณ A A ก็คือกว้างคูณยาว A คูณ A ก็ได้ A กำลังสองนะครับ เราจะติดเป็นสมการที่ หนึ่ง ไว้ก่อนนะครับ ต่อไปครับด้านข้างของถัง F ขอไข่นะครับ จะเท่ากับแรงดันความดันเฉลี่ยคูณพื้นที่ด้านข้างนะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วนสอง rho จี เอช แล้วก็คูณพื้นที่ด้านข้าง พื้นที่ด้านข้างก็คือเอากว้างคือ A คูณกับยาวก็คือ สอง เอ นะครับ ตามรูปเลยนะครับ พื้นที่สีเขียวนะครับอ่าเราก็จะได้ว่านะครับ เราก็จะได้ว่า สอง ที่เป็นส่วนกับ สอง ที่คูณ A ตรงนี้ตัดกันนะครับ มันก็จะเหลือตัวเลขก็คืออะไรครับ rho G H แล้วก็ A คูณ A ก็คือ A กำลังสองนะครับตรงนี้จะกลายเป็นสมการที่สองนะครับ จากนั้นนะครับ เราหยิบสมการ สอง สมการนี้มาหารกันนะครับ หนึ่ง หารด้วย สอง จะได้ว่า F กอไก่หารด้วย F ขอไข่จะเท่ากับนะครับ rho G H A กำลังสองกำลังสองหารด้วย rho G H A กำลังสองนะครับ ทีนี้นักเรียนดูดีๆนะครับ ในพจน์นี้เราจะเห็นว่า ในพจน์นี้มันเหมือนกันเป๊ะทุกประการเลยนะครับ rho จี เอช ก็เหมือนกัน A ก็เหมือนกันตัดกันแล้วมันจะเป็นหนึ่งนะครับ ถ้าตัดกันเป็นหนึ่งแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราแทนค่าลงไปนะครับ จากโจทย์บอกว่าแรงดันที่ก้นถัง F กอไก่นี่คือ สี่ร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นแทนค่าลงไปตรงนี้คือ สี่ร้อย หารด้วย F ขอไข่ เท่ากับ หนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าย้าย F ขอไข่ไปก็จะกลายเป็นว่า สี่ร้อย ก็จะเท่ากับ F ขอไข่ด้วย เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ F ขอไข่หรือว่า F ด้านข้าง แรงดันด้านข้างก็มีค่าเท่ากันกับแรงดันที่ก้นภาชนะก็คือ สี่ร้อย ตัวเลือกคือข้อขอไข่ครับ ข้อนี้ตอบขอไข่คือ สี่ร้อย นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ